ค่ะสวัสดีนะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะช่องของพังน้องแตงโมค่ะวันนี้ก็ฝนตกมานะคะฝนตกวันแรกค่ะน้องแตงโมของเราก็เล่นดินใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะตัวของน้องนะคะมีแต่ดินเลยค่ะ นี่นะคะสภาพ ที่มัดของน้องนะคะ จะเฉะมากๆเลยนะคะคุณแม่ๆนี่นะคะ มีน้ำค้างด้วยนะคะ ดูน้องเล่นนะคะนางจะชอบเล่นเฉะเล่นโคลนมากๆค่ะ น้องแตงโมสายโยกของเรานะคะ ฝนตกเพิ่งหยุดนะคะน้องแตงโมวันนี้ก็อากาศดีนะคะน้องจะไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าฝนตกเพิ่งหยุดค่ะ คันนะคะวันนี้น้องคันนะคะโดนน้ำฝนจะคันตัวไปหมดเลยนะคะ แล้วน้องก็จะชอบเจาะดินเล่นนะคะแล้วก็จะเป็นหลุมเป็นโบนะคะ สามารถเลี้ยงปลาได้เลยนะคะลงที่น้องแตงโมเขาอาศัยอยู่นะคะนางจะชอบเจาะดินเล่นแบบมากๆนะคะถ้าเวลาฝนตกมาน้องจะไม่มีที่นอนนะคะเพราะว่าน้ำมันจะขังนะคะ ไก่ก็มานะคะนี่ไก่มาเล่นกับ พี่แตงโมของเรานะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มีการเตะไก่ด้วยนะคะ น้องก็จะคันนมนะคะ คันค่ะคันน้องคันนะคะคุณแม่แม่ มาดูนะคะ น้องแตงโมสายโยกนะคะขี้ดื้อ มากๆเลยค่ะ ยิ่งน้องท้องเข้า14 เดือนน้องจะหงุดหงิดมากเลยนะคะ พี่โม คันนะคะคัน คันนะคะดูน้องเล่นนะคะคันมากๆเลย พี่โมหนูทำอะไรคะ นี่นะคะ น้องจะเจาะดินเป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะคะ นี่ค่ะเด็กน้อยขี้ดื้อของเราดูนะคะคุณแม่ๆดูนะคะดูน้องเล่นเฉะนะคะ นี่นะคะดูค่ะ บนใส่ตัวแล้วนะคะ ของโปรดของชอบของน้องเลยนะคะเล่นดินเล่นโคลนนี่นะคะ นี่นะคะ คันค่ะคัน วันนี้น้องแตงโมของเราก็จะเป็นน้องแตงโมชุบแป้งทอดไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะนี่ค่ะ จะชอบเล่นมากๆเลยนะคะ น้องแตงโมหนูทำอะไรคะ ฮะหนูจะทำอะไร ดูนมของน้องนะคะ สองเต้าใหญ่มากๆเลยนะคะ มือน้องก็ไม่รู้ว่าน้องมือ หาอะไรนะคะหาของไม่เจอนะคะ ดูนะคะดูนะคะ ไม่รู้ว่าได้กลิ่นอะไรนะคะดูนะคะ น้องแตงโมหนูหาอะไรอยู่คะ ฮะ เปิดหม้อกล้วยมลังอะไร ค่ะก็ได้เล่นดินตามใจชอบของนางเลยนะคะ
ของน้องว่า
นางค่ะเพราะว่านางกำลังจะเป็นแม่ แล้วนะคะอีกไม่กี่เดือนนะคะนางก็จะได้เป็นคุณแม่แล้วค่ะ แม่แม่ FC รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะอีกไม่กี่เดือนแล้วนะคะ น้องแตงโมก็จะคลอดลูกนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะต้องติดตามน้องไปเรื่อยๆนะคะ นี่น้องก็ท้องเข้าเดือนที่14แล้วนะคะ น้องก็จะกินจุมากๆค่ะ
ยศ ยังไง
จะไลฟ์สดให้น้องแตงโมได้กินผลไม้จากแม่แม่ FC นะคะ เพิ่มเป็น5วันนะคะจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเพราะว่าน้องท้องเข้า14เดือนแม่ควานกับพ่อควานอยากจะให้น้องได้กินผลไม้เสริมนะคะ จะได้ให้ลูกๆในท้องของน้องร่างกายแข็งแรงนะคะออกมาจะได้ครบ32ประการนะคะยังไงพ่อควานแม่ควานก็ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะที่ช่วยสนับสนุนอุดหนุนผลไม้ให้น้องแตงโมนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ น้องกินอิ่มนะคะวันนี้นะคะน้องก็เลยนิ่งๆค่ะ ธรรมดาน้องจะโยกไปโยกมาแล้วนะคะ น้องแตงโม หนูทำอะไรคะ น้องจะคันนะคะไม่รู้ว่าน้องได้ไม้มาจากไหนนะคะน้องก็จะเกาขาตัวเองนะคะเพราะว่าน้องได้โดนน้ำฝนฝนก็ตกนะคะตกเพิ่งหยุดค่ะ
ฮะ
เด็กน้อยขี้ดื้อของเรานะคะพูดจะไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่นะคะเพราะว่าน้องท้องแล้ว อารมณ์น้องจะแปรปรวนนะคะจะหงุดหงิดง่ายค่ะ
มันไฟ ก็ไอ้ฮะ
นี่ดูน้องนะคะจะเล่นหัวนมตัวเองนะคะ
ก็นี่อุปกรณ์
นี่นะคะ คันค่ะคัน
ก็ แน่ก็ไปที่
แม่แม่ FC ท่านไหนถ้าแวะผ่านมาพัทยาก็แวะมาหาน้องได้นะคะมาถ่ายรูปมาป้อนผลไม้ให้น้องได้ค่ะเพราะว่าน้องตกงานอยู่พัทยานะคะสามารถมา หาน้องมาเล่นกับน้องได้นะคะ
ก็เตรียมมา
ไม่นะ บัวอะไรคือเซ็งเปิดหมออี ว่มอ่อนเววนะเลยฮะนี่ ละหายวัวกับไปหายวัว ม่วง ค่ะยังไงก็ฝากแม่แม่พ่อพ่อ FC ทุกๆท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแตงโมด้วยนะคะ ช่องของพังน้องแตงโมค่ะ ขอให้แม่แม่พ่อพ่อ FC ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนานะคะ อายุมั่นขวัญยืนค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ